บิ๊กโจ๊กบินด่วนสระแก้วรับตัวคนไทยกลับประเทศ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับ 56 คนไทยเหยื่อค้ามนุษย์ในเขมรพร้อมเร่งรัด 7 คดีค้ามนุษย์ในจังหวัดสระแก้ว เมื่อเวลา 14:30 น.ที่ด่านตม.อรัญประเทศจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และรองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะได้บินด่วนเดินทางมารับคนไทยเหยื่อค้ามนุษย์ซึ่งถูกหลอกลวงไปบังคับค้าแรงงานที่ประเทศกัมพูชาจากเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงกัมพูชาที่บริเวณกลางสะพานไทยมิตรภาพไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก โดยมีพลตำรวจตรีณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกรุ่งทองมนผู้การตม.จังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกพัฒนชัยพมรพิบูลผู้การสภ.คลองลึกพันตำรวจโทจิรพัฒน์เขียวสิริ สารวัตร สระแก้วพร้อมด้วยเจ้าที่ร้อยทหารพราน1302ชุดเฉพาะกิจทหารพราน13ร่วมให้การต้อนรับและร่วมรับคนไทยกลับประเทศจำนวน56คน โดยเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงกัมพูชาพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตตำรวจไทยประจำสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญ ได้นำคนไทยเหยื่อค้ามนุษย์ทั้ง56คนเดินทางมากลับประเทศไทย ที่ด่านตม.อรัญประเทศจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งการส่งมอบและรับตัวคนไทยบริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาเป็นไปอย่างชื่นมื่นและมิตรภาพที่ดีต่อกันท่ามกลางความดีใจของเหยื่อคนไทยที่เดินทางกลับประเทศไทยด้วยความปลอดภัย จากนั้นพันตำรวจเอกรุ่งทองมนผู้กำกับการตม.จังหวัดสระแก้วได้นำตัวคนไทยทั้ง56คนให้เจ้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศอรัญประเทศดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิดของคณะกรรมการติดต่อ จังหวัดสระแก้วก่อนส่งไปกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิดในสถานที่กักตัวที่ทางจังหวัดสระแก้วได้จัดสถานที่ไว้รองรับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่า หลังจากสื่อโซเชียลนำเสนอข่าวว่ามีคนไทยถูกหลอกลวงและบังคับไปทำงานผิดกฎหมายในประเทศกัมพูชาและได้ร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการไทย ไทยก็ให้ความช่วยเหลือเดินทางกลับประเทศไทยนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยได้ประสานงานกับสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญและผู้ช่วยทูตตำรวจไทยประจำประเทศกัมพูชาร่วมกับเจ้าที่กัมพูชาทำการบุกช่วยเหลือคนไทยในเมืองศรีนุวิลกลับมาอย่างปลอดภัยรวมทั้งสิ้น56คน และจากการสอบสวนเบื้องต้น พบว่าขบวนการดังกล่าวนั้นมีคนจีนเป็นหัวหน้าเคลื่อนไหวอยู่ที่เมืองศรีหนุวิลประเทศกัมพูชา โดยพฤติการจะมีการลงโฆษณารับสมัครงานบนสื่อสังคมออนไลน์ Facebook กลุ่มไลน์หลอกลวงว่ามีงานอยู่ในประเทศกัมพูชาจ่ายค่าตอบแทนในอัตราที่สูง หลังจากมีผู้หลงเชื่อมาสมัครงาน ขบวนการก็นำพาเดินเข้าออกประเทศ โดยผิดกฎหมายทางช่องทางธรรมชาติ โดยกลุ่มผู้เสียหายให้การว่า พวกตนนั้นเดินเท้าผ่านป่าตามแนวตะเข็บชายแดนข้ามไปยังฝั่งประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นก็จะมีรถมารับไปกักตัวที่ตึกแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะถูกส่งตัวให้กับนายทุนชาวจีน ซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่เมืองศรีหนุวิลประเทศกัมพูชา บังคับให้ทำงานผิดกฎหมาย หลังจากทราบว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน จึงได้มีการรวมตัวกันแจ้งกับนายจ้าง ขอเดินทางกลับ แต่ได้ถูกนายจ้างปฏิเสธ และเรียกร้องค่าไถ่ตัวรายละ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100,000 บาท จากนั้นก็เริ่มกักขังคนไทยทั้งหมดไว้ในห้องให้อดอาหารและทำร้ายร่างกาย พร้อมทั้งขู่ว่าจะเอาไปขายต่อให้กับนายจ้างคนอื่น ทำให้คนไทยทั้งหมดพยายามติดต่อญาติเพื่อขอความช่วยเหลือจากทางการไทย จนกระทั่งทางเจ้าที่กัมพูชาร่วมกับเจ้าที่สถานทูตไทย และผู้ช่วยทูตตำรวจไทย ประจำประเทศกัมพูชา บุกเข้าไปช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เปิดเผยอีกว่าก่อนหน้านี้นั้นได้มีการเรียกประชุมเพื่อเร่งรัดติดตามตัวความคืบหน้า ผลการดำเนินคดีการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วทั้งหมด 7 คดี ที่ห้องประชุมกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ก็ได้เร่งรัดให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเร็วแล้วครับ News24 สถานีประชาชน อดิศักดิ์ สุพจน์บดินทร์ ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน